จ่ายไม่ต่ำกว่าเกือบ 6,000 บาทกันเลยทีเดียว FC เขตพญาไทส่งเหรียญมาขาย ขอต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะฮะทั้งท่านหญิงและก็ท่านชายเนาะพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้ป.ปาพา FC มาเปิดกล่องมองเหรียญกัน FC ฮะเป็นเหรียญที่ส่งมาจากเขตพญาไทกรุงเทพโอเคเนาะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันปุ๊บเลยฮะเปิดกล่องกันไปทักทายพูดคุยกันไปจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่เสียเวลาโอเคเนาะปุ๊บ กล่องนี้ส่งมาจากกรุงเทพมหานครเขตพญาไทนักสะสมท่านนี้ก็ทยอยส่งเหรียญในช่องของป.ปาเรื่อยๆ FC ฮะเรื่อยๆมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องมองเหรียญกัน ปุ๊บ ดูสิว่าเหรียญเขตพญาไทกรุงเทพมหานครมีเหรียญอะไรมาฝากช่องของป.ปา FC ฮะช่องของป.ปาเป็นช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ก็เข้ามาติดตามนะก็ติดตามทั่วไปและ FC ฮะนะก็มีช่อง YouTube หลากหลายช่อง FC ฮะให้เราเข้าไปติดตามนะแต่ติดตามว่าช่องนั้นรับซื้อเหรียญแบบไหนช่องป.ปารับซื้อเหรียญแบบไหนแต่ละช่องแต่ละพื้นที่อาจซื้อเหรียญไม่เหมือนกันแล้วก็ราคาเหรียญ อาจไม่เหมือนกันตามความที่ความสามารถแต่ละช่องนั้นนำเข้ามาได้เนาะทั้งนั้นทั้งนี้ก็ติดตามข้อมูลจำนวนการผลิตของเหรียญด้วยแล้วก็เหรียญที่กำลังได้รับความนิยมราคาเหรียญอยู่ที่เท่าใด เอาละมาเราได้กันมา3ชิ้น FC ฮะเป็นเหรียญอะไรกันบ้าง รอบแรก FC ฮะป.ปาหยิบยก กับเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทแน่นอนเลยพลิกด้านหลัง อันนี้ก็เป็น10 บาท ที่เราเรียกกันติดปากว่าโทษที FC ฮะนี่เป็นเหรียญ5 บาทโทษทีนะ <laughs> เข้ามาด้วยกันอันนี้เป็นเหรียญ5 บาทที่ลึก การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่8หรือที่เราเรียกกันว่า5 บาทเขาควายนั่นเอง FC 5ได้กันมา2เหรียญก็ยังคงมีนักสะสม แบ่งปันกันไปเรื่อยๆเนาะก็ทยอยแบ่งปัน FC ฮะเขาไม่รุนแรงมากหรอกเพราะว่าความนิยมนั้น ก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะจำนวนการผลิตก็ราวสัก 600,000 500,000 เหรียญนะแต่ 500,000 เหรียญถ้าเปรียบเทียบกับประชากรไทยและ FC ฮะ ก็ยังคงน่าเก็บสะสมอยู่นะ เนาะหลังจากนั้นก็มาดูเหรียญ10 บาทที่ระลึกที่เราเรียกกันว่าบ้านหลังเล็กมาพร้อมกับบ้านหลังใหญ่ FC ฮะเป็นเหรียญที่จริงแล้วมียอดจำนวนการผลิตค่อนข้างสูง นะแต่เราก็พยายามนำมาแบ่งปันเพราะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะก็ต่อมาจากเหรียญ2 บาทที่ระลึกนั่นแหละ FC เอาง่ายก็ยังพอได้รับความนิยมกันปะปายอยู่ ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะยอดจำนวนการผลิตเยอะๆเนี่ยถึงได้รับความนิยมเนี่ยทางช่องเขาอาจจะนำเสนอราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ FC ฮะจะขายได้หรือไม่ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าทางช่องไม่ทำราคาสูง ไว้โดยมาตรฐาน FC ฮะ จะยิ่งรับซื้อแพงไม่ได้นึกออกไหมฮะเอาละเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ <laughs> มาหลังจากนั้นติดตามกันด้วย เหรียญอะไรกันเอ่ย FC ฮะ อันนี้ เหรียญ5บาทที่ระลึก ครบ75ปีของการลูกเสือโลกก็เป็นเหรียญอยู่ในชุดนี้แหละ FC นะเป็นเหรียญ5บาทที่ลึกเขาได้รับความนิยมอันดับที่1นะโอเคนะฮะอันนี้ก็อันดับที่3นะสมเด็จย่าเป็นอันดับที่2สำหรับเหรียญ5บาทที่ระลึกโอเคนะฮะวางไว้อันนี้ก็อันดับที่1เลยมาต่อมา FC ฮะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญที่ราคาหน้าเหรียญ50บาท FC ฮะมี50บาทนะ ได้มาเหรียญหนึ่ง น่าเก็บสะสม FC ฮะแล้วก็มีอะไรเอ่ยมี10มี50บาทแล้วก็มีหน้าเหรียญ100บาทอีกเหรียญหนึ่งโอเคเนาะ แบบเนี้ยใครดูอยู่นะฮะใครดูอยู่ ก็ถ้าหากยังไงแล้วมีเวลาว่างก็ลอง ที่ป่าเปิดกล่องมาเนี่ยก็ลองไลน์เข้ามาคุยกับแอดมินว่าแอดมินขายไปหรือยังอะไรประมาณนั้นเข้ามาถามดูใครที่เลิกงานค่อนข้างจะค่ำนะบางคนก็ทำงานเลิกค่ำบางคนก็ทำโออะไรประมาณนี้ FC ฮะเอา2วาระนี้ก็เป็น2วาระ หน้าเหรียญ50บาท FC ฮะแต่ว่าผลิตออกมาจากโลหะเงินหรือว่าเนื้อเงินนะอันนี้เป็นเนื้อเงิน FC ฮะ2วาระนี้นะ ใครที่มีแบบนี้นะก็ลองติดต่อกับแอดมินดู ถ้าอยากขายเรื่องช่องของป้าก็ลองติดต่อมาดูนะ FC หรือใครที่อยากได้ก็ลองไลน์ถามแอดมินดูอันนี้ก็ถือว่าเป็นผิวเดิมๆ <laughs> เดิมกันเลยใช่ไหมแต่ว่าเดิมสวยจริงๆก็ต้องเดิมแบบนี้ FC นะฮะต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะสำหรับตัวป่านะอย่างนี้เราถือว่าเป็นเหรียญที่เขาเป็นผิวเดิมที่ออกจากคล้ำใช่ไหมฮะที่จริงก็เป็นเนื้อเงินแบบเนี้ยนะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบดูไปปฏิกิริยาของโลหะ เนาะเราก็ ซื้อขายกันตามสภาพนั่นแหละ FC นะที่จริงเนี่ยเขาก็เดี๋ยวป่าส่องให้ดูใกล้ๆครั้งหนึ่งป่าไปตรวจสอบก่อนแต่เหรียญเนื้อเงิน FC ฮะนะเนื้อเงินก็จะต้องแบบถ้าอย่างเงี้ยดูยังไงก็สวยเนาะก็เป็นเนื้อเงินใช่ไหมฮะ อย่างงี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอันเนี้ยวาระเนี่ยแพงกว่าด้วยนะสองวาระเนี่ยวาระเนี่ยแพงกว่าโอเคเนาะหนึ่ง ในจำนวน3วาระสำหรับเหรียญโลหะเงินที่ราคาหน้าเหรียญ50 บาท เรามาดูชิ้นสุดท้ายสำหรับเหรียญเขตพญาไทกรุงเทพ FC ฮะเขามีอะไรกันชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นเหรียญโบราณแล้วล่ะ FC เหรียญโบราณเราดูสลึงก่อนเนาะ อันนี้เป็นเหรียญชนิดราคาหน้าเหรียญ1สลึง FC ฮะได้กันมากี่เหรียญดูทีเดียวเลยดูกันดูทีเดียวเลย FC ก็เอาอันนี้เป็น1สลึง FC นะอันนี้เป็นปี2462นะเหรียญนี้2462นะโอเคเนาะ นี่1สลึงช้าง3เศียรสำหรับรัชกาลที่6นะแล้วอันนี้ละ FC ฮะอันนี้ก็เป็น2461โอเคไหมฮะเหรียญนี้2462 FC ฮะเหรียญนี้ อ้าว FC อันนี้ก็2462เช่นเดียวกันก็ได้2462มา3เหรียญ2461มาอีก1เหรียญ FC ฮะเหรียญชุดนี้ผลิตออกมาเท่าไหร่นะ6ปีพศใช่ไหม58 60 61 62 67แล้วก็68โอเคฮะเหรียญชุดนี้เหรียญสลึงเงินสมัยรัชกาลที่6นั้นผลิตออกมาครบชุดก็6ปีพศด้วยกันเอาละวางไว้จบจาก1สลึงเงินรัชกาลที่6เราขยับมาดูเหรียญ2สลึงกันบ้าง FC ฮะอันนี้เป็น2สลึงนะเหรียญชุดนี้เขาจะมี1สลึง2สลึงแล้วก็1บาทที่จริงมาครบเพียงแต่ไม่ครบทุกปีพศท่านเองถ้า3ชนิดราคาที่มาครบเลยอ่ะเรามาดู2สลึงกันบ้าง FC ฮะอันนี้2สลึง2สลึงเงินช้าง3เศียรสมัยรัชกาลที่6อันนี้เป็นปี2462 2462กับ2458แต่2458สภาพเขาจะค่อนข้างจะสุดกว่าเนาะเราก็ซื้อและขายตามสภาพเวลาซื้อปลาก็จะดูสภาพเหรียญด้วยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ FC ฮะอ่ะ2462แบบไม่มีจุดเนาะไม่มีจุด FC ฮะราคาก็จะถูกกว่าแบบมีจุดนะโอเคนะนี่2458อ่ะสภาพเสียดายมากเลย FC สภาพเขาชำรุดโอเคเนาะอ่ะวางไว้ หลังจากนั้นเรามาดูชนิดราคาบาท FC ฮะนี่คือ เหรียญ1บาทสมัยรัชกาลที่6โอเคเนาะเราได้กันมา2เหรียญมันปีอะไรเอ่ยเป็นปี60อ่ะแล้วก็มีปี59 FC 60นี่ผลิตมากที่สุดนะปี59ก็จะผลิตออก60ผลิตออกมาเท่าไหร่นะ10ล้านเหรอ59นี่เท่าไหร่9ล้านใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ FC ฮะราคาประเมินราคาซื้อขายเข้าก็ถ้าหากสภาพใกล้เคียงกันราคาก็ใกล้เคียงกันเช่นเดียวกันนะราคาจะไม่ค่อยสูงเหมือนปีเริ่มจากปี58ปี52 2458 2457ใช่ไหม2456อันนั้นราคาจะแรงกว่านะ58นี่ก็ราคาก็จะสูงกว่าตรงนี้เล็กน้อยหากสภาพเท่ากันโอเคไหมฮะใครมี1บาทช้าง3เศียรสมัยรัชกาลที่6หรือว่า2สลึง1สลึงก็สามารถติดต่อช่องของปาปาได้นะฮะขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยหลังจากนั้นปิดท้ายรายการด้วยเหรียญสมัยรัชกาลที่5 FC ฮะ เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่5เราได้กันมา2เหรียญนะก็รู้สึกว่าจะไม่มีรศใช่ไหมไม่มีรศทั้ง2เหรียญเลย โอเคเนาะเดี๋ยวยังไงให้แอดมินเขา ตรวจตราจำนวนของเหรียญเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็ โอนเงินให้โอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของปาปาได้รับจากนักสะสม เขตพญาไทกรุงเทพมหานครนี่คือเหรียญเด็ดเหรียญดี แห่งเมืองหลวง FC ฮะโอเคเนาะก็เราได้มาหลายเหรียญเลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทหนึ่งรัชกาลที่5เหรียญกระสาบเงินหรือว่าบาทเหรียญ1บาทนะ FC 5บาท1เนี่ยคำว่าบาทหนึ่งนี่ใช้ในสมัยรัชกาลที่5นะพอมารัชกาลที่6เนี่ย เริ่มเปลี่ยนนะกลับคำจากบาทหนึ่งเห็นไหมอันนี้บาทหนึ่งรัชกาลที่5พอมารัชกาลที่6ใช้คำว่า1บาทละเขาเปลี่ยนนะ FC นะบางทีปายังจะลืมอยู่เลยอันนี้บาท1 ร.5 ตาแผ่นดินอันนี้1บาทช้าง3เศียรสมัยรัชกาลที่6เราได้เหรียญเด็ดมาก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญเด็ดนะ FC ถึงแม้ปัจจุบันวันนี้ราคาก็จะไม่สูงเหมือนราคาประเมินไว้เพราะปัจจุบันวันนี้เนาะเหรียญก็ค่อนข้างทำรายการกันค่อนข้างจะหลายช่องหลายอะไรอย่างนี้แล้วก็เหรียญต่างคนต่างได้รับมาไง FC ฮะนะมีนักสะสมไปแบ่งขายช่องโน้นช่องนี้เท่ากับเหรียญก็เผยโฉมออกมาเยอะกว่าสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนนั้น เรายังไม่มีช่อง YouTube มากกว่านี้ ไม่มากเท่านี้นะโทรศัพท์ก็ไม่มีกันกลาดเกลื่อนเหมือนปัจจุบันนี้ FC ครับผู้เฒ่าแก่อายุ80ยังมีโทรศัพท์มันเล่นหลายเก่งกว่าปะไปเล่น YouTube เก่งกว่าปะไป ฉะนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ถือเหรียญไว้ทั้งต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ยเขาก็มี YouTube อยู่ในมือเขาก็ศึกษาเขาก็รู้เอาราคาเหรียญนี้เอาเก็บมาตั้งหลายปี10ปีละ20ปีหลายปีละอ่ะอายุป่านนี้แล้วก็แบ่งขายออกไปดีกว่าอะไรประมาณนั้นเหรียญก็ ตก มาอยู่ในท้องตลาดเหรียญค่อนข้างเยอะราคาก็จะ drop ลงเป็นเรื่องธรรมดาเนาะโอเคนะฮะขอบคุณแบบเจ้าของเหรียญด้วยที่ส่งเหรียญให้ช่องของปาปาไปในคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ FC ฮะคลิปนี้สวัสดีครับ